พี่น้องมากินข้าวกับลาบงัวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ก้อย ก้อยค่ะพี่น้อง พี่นะ ก้อย ก้อยงัวเด้อค่ะพี่น้อง ยายนีบ่ได้กินโดนแล้ว
ผักกะเดา
มากินค่ะ นี่ มาค่ะ มากินกับยายนี สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายนีพาแซ่บเด้อค่ะ มากินข้าวกับลาบงัวกับยายนีเด้อค่ะพี่น้อง นะค่ะ มา มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาพ้อกับยายนีพาแซ่บกับยายจื้น40เด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้พามากินก้อย ก้อยเนื้อค่ะพี่น้อง นี่ผักค่ะพี่น้อง ผักกะเดาก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ไปตลาดมามื้อเช้า อัน 3 กำ 50 บาทพี่น้อง เพิ่นขายกำละ 20นี่ค่ะ แจ่ว แจ่วค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเด้อค่ะ นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแซ่บๆ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ เอาก้อย ยายจื้น
บ่ค่อยเห็น
จัด จัด เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ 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 มาค่ะ มา จัด จัด ยายจื้น
โอ้ ลูกโดด
กินไป ลูกโดดก็มีเด้อ ก้อยค่ะ ก้อยเหนียวค่ะพี่น้อง
ลูกโดด
มีทั้งอยู่รอวัดเด้อพี่น้อง เพิ่นมาบวชนี่ บ้านหนองสวงเพิ่นมาบวชค่ะพี่น้อง
ผักกะเดา
ผักกะเดาขมๆ ถ่าฉากข้างหลังเด้อพี่น้อง งามบ่ <laughs> บ่ได้จัดโดนหรอกค่ะพี่น้อง นี่ก็เลยจัดซะ
อร่อย
ไปตลาดมื้อเช้าพี่น้องก็เลยได้มากิน ตลาดเช้ามื้อเช้า ผักเกษตรไงก็มีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ผักกระถิน
ลูกโดดพี่น้อง
บักพริกอันนั้น บักพริกอันขี้หนู พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนอีหลีค่ะ อยู่ในสวนยายเด้อพี่น้อง <laughs> ในสวนแม่ใหญ่ แซ่บนำกันพี่น้อง กะเดาเด้อพี่น้อง ผักกะเดา
หมายถึงว่าบ่ใส่บี ใส่บี ผักกะเดามันกินได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่
กินอยู่เย็นนี่มักอยู่ มันเป็นยาท้อง ลูกโดดบ่ลูกใหญ่ดอกพี่น้อง ลูกน้อยๆ มาค่ะ มาแซ่บนำกัน กินข้าวกับยายนีเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกิน ใส่ข้าว ใส่ข้าวเองเลยพี่น้อง บ่แม่นข้าวซื้อมาเด้นี่ เพราะว่าข้าวเฮานึ่งแล้วก็เฮาก็ใส่ใส่ถุงไว้ เป็นห่อไผห่อมันเนาะพี่น้อง ค่อยง่าย นี่แม่ไว้ใส่ข้าวคั่วบ่หึ
แก้วน่ะ
มาเอิ้นพ่อใหญ่มึงได้เบ็ดไหม
หัวหอม
ใบหอม ใบหอม หัวหอม ใบหอม ผักที่ตลาดหลายหลาย งามงามพี่น้อง เรื่องงามงาม ผักกำลังสิเริ่มออกหลายพี่น้องอยู่ตลาด เจ้าของแรกเนี่ย ผักหลาย แต่กี้ผักแพงแพง เดี๋ยวนี้ถูกแล้ว
เอาไหม
เม็ดน้ำมัน มันเป็นยังไง
มันกระถินไง ที่เราก็ว่าเขาว่าสิเป็นหมัน
เป็นก็เป็นโลดเถอะ พอแล้วล่ะ เอาสองคนก็พอแล้วลูก ต่อไปก็เลี้ยงหลานเท่าละ ไปเอิ้นในเบ้น แซ่บบ่ลูกโดด เผ็ดสะใจดี ลูกโดดเผ็ดสะใจเด้อพี่น้อง
ลูกจับ ผักกระเดากระจับ ถ้าไปขึ้นผักกระเดา ตับ
ผักกะเดาหวาน ผักกะเดาหวานพี่น้อง เลย เฮ็ดหยัง คือบ่มากินข้าว
เมียอยู่ เมียอยู่
เอาเรื่องหยัง ผักกะเดางามคัก
ผักกะเดาอันเขาปลูกเองเด้
มา
ผักกะเดามัน
ผักกะเดาเขาเลี้ยงให้มันออก นี่มันออกดอกมันจึงเข้าใจบ่ แซ่บมากจริงค่ะ แซ่บปะ
มันเขาเบิดห่อเหรอ
แซ่บเนาะ มันกินเนี่ย ของง่ายตาเหลือกพี่น้อง กินจังได๋ก็แซ่บ ก็สิแซ่บ มีก้อยนำเหรอวะพี่น้อง มันก็ก้อยมันก็แซ่บ
มือบุกเอ้ยมาจุ แจ่ว
เพิ่นว่าซื้อผักกะเดาไปให้ยายศรีเพิ่นนะ ยายจื้นว่า บัดนั้นยายจื้นกินหลายกว่าหมู่พี่น้อง ผักกะเดา
นะ
ของกูบ่ดี เอา กินหลายหน่วยแล้ว เอาเลย คู่น้ำ คู่คั่วกวมบ่เด็ด
บ่ ยังเปิดประตู
ยายจอยไปไส คือบ่เห็นยายจอยมากินข้าวนี่ เขามาบวชเด้อพี่น้อง อยู่วัดนี่
สามองค์
ก็เลยบ่เห็นยายจอย ยายจอยไปเก็บอัน เขาหว่านอันสลากพี่น้อง ยายจอยไปเก็บสลาก หายังไง
ไหน
กับคุณ
หามาเหรอ
เอาว่า หืม
สิบ่ยืมบ่มื้อนี้พะนะ
ยังหยัง
กระเดา
น้าปีมักมักเด้อ น้าปีมักผักกะเดา อยู่เมืองนอกพุ้นพี่น้อง ส่งไปก็ซื้ออยู่เมืองนอกกินดีกว่าเนอะนะ ค่าส่งค่าหยังก็พอดีล่ะ ซื้ออยู่เมืองนอกเขาได้กินหลายกว่า
หลายกว่าส่ง
ค่าส่งมันแพง
ป๊าด ข้าวเบิดสองห่อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาใจในตู้เย็นเนาะ
ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ